อดีตดาวยิงลีกล่างผู้กลายเป็นแข้งตัวความหวังแห่งทัพขุนค้อนเวสต์แฮม จาร์ร็อด โบเว่น
ข่าวเร็ว ฉับไว แม่นยำ ตามไลน์แอดด้านล่างที่คุณเห็น ถ้าใครสนใจกดเข้าไปลุยกันได้เลย
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ StepGuru โดย Razor Bench ในวันนี้สำหรับจาร์ร็อด โบเว่นนะครับ หลายคนก็น่าจะทราบกันดีนะครับถึงอิทธิฤทธิ์ของเขาว่าซ้ายของเขานั้นคมขนาดไหน เขาเป็นแนวรุกที่รูปร่างไม่ได้สูงอะไรมากมาย แต่มีความคล่อง ความพลิ้ว และจบสกอร์ได้อย่างสุดคม เรียกว่าซ้ายของเขานั้นซ้ายสั่งตาย ซ้ายธรรมชาติจริงๆนะครับ ตัดเข้าในซัดเต็มข้อไม่ต้องปั่นโค้งนะครับ มีความไว ความคล่องและแข็งแกร่งภายในตัวนะครับ แต่ว่าในวัยเด็กนะครับโบเว่นคนนี้เนี่ยเคยดูถูกเอาไว้นะครับว่าแกเนี่ยไม่สามารถเป็นนักเตะอาชีพได้หรอก ถึงแม้ว่าจะไปเคยคัดกับแอสตันวิลล่าคาร์ดิฟซิตี้มา แต่แกตัวเล็กเกินไปเจ้าหนู แกไม่ควรเป็นนักฟุตบอลอาชีพ แต่โบเว่นนะครับก็ใช้แรงดูถูกนั่นนะครับเป็นตัวผลักดันให้เขานั้นกลับมาเป็นนักฟุตบอลนะครับ เริ่มจากการที่เขาเป็นนักเตะในอะคาเดมี่ของเฮเรนฟอร์ดนะครับ ก็เป็นทีมเล็กๆนอกลีกธรรมดาครับ แต่ว่าเฮเรนฟอร์ดทีมนี้บ่มเพาะฝีเท้าเขา เขาไม่สนนะครับว่าตัวเองเนี่ยเป็นนักเตะทีมแบบ นอกลีกรากหญ้าอะไรแบบนี้ เขาต้องการทำตามความฝันนะครับ เขามีความฝันว่าอยากเล่นในพรีเมียร์ลีกลีกสูงสุดของประเทศครับ และเขาคนนี้มีเดวิดเบคแฮมครับเป็นไอดอลถึงแม้ว่าเบคแฮมเนี่ยถนัดขวาเขาถนัดซ้าย แต่เขาชอบเบคแฮมเป็นอย่างมากนะครับ แล้วก็เขาคนนี้ครับพยายามฝึกปรือฝีเท้ามาเรื่อยๆ ถึงแม้จะเป็นแฟนแมนยูตัวยงครับ แต่เขาคิดว่าไปทีมไหนก็ได้แหละ ขอให้ได้เล่นฟุตบอลอยู่ลีกสูงสุดของประเทศนั้น เขาพร้อมจะเล่นได้หมดนะครับผม และตอนนี้ครับจาร์ร็อดโบเว่นคนนี้กลายเป็นแข้งตัวท็อปของขุนค้อนเวสต์แฮมไปซะแล้วนะครับผมเขาใช้เวลาเพียงแค่2ปีเศษครับก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วนะครับว่าเขาคนนี้ฝีเท้าดีจริง และก็เจ๋งจริง และเขาคนนี้ลบคำดูถูกจากการถูกสบประมาทได้นะครับตอนนี้ครับโบเว่นเนี่ยลงกับเวสต์แฮมแล้วถึง 31 เกมนะครับแล้วก็ยิงไปถึง 18 ประตูกับอีก 13 แอสซิสต์กลายเป็นทุกอย่างของทีมเวสต์แฮมทีมนี้กลายเป็นแข้งที่เดวิดมอยส์นั้นขาดไม่ได้เลยครับเป็นปีที่พีคสุดของเขาเลยจริงๆครับในฤดูกาลนี้ และเรามารู้จักกับจาร์ร็อดโบเว่นคนนี้กันนะครับตอนนี้ครับอายุเพียงแค่ 25 ปีเท่านั้น เขาคนนี้เป็นนักเตะสัญชาติอังกฤษนะครับไม่แน่ว่าเราอาจจะได้เห็นเขาไปเตะฟุตบอลโลกที่กาตาร์ปลายปีนี้ก็เป็นไปได้นะครับก็คนนี้ครับแจ้งเกิดกับเฮเรฟอร์ดทีมนอกลีกสุด no name ซึ่งเป็นสโมสรบ้านเกิดของเขาเลยครับแล้วก็ได้รับการขัดเกลาฝีเท้าจากสโมสรแห่งนี้ และก็ก้าวสู่แข้งอาชีพเต็มตัวในวัย 17 ปีครับจนกระทั่งโบเว่นคนนี้ครับเจอกับจุดเปลี่ยนสำคัญในชีวิตครับมาย้ายไปสู่ฮาวซิตี้ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับแต่ว่าตอนนั้นครับเขาก็ยังเป็นแข้งเยาวชน ฝึกปรือฝีเท้าเกาะริมรั้วดูรุ่นพี่ภายในทีมนั้นลงเตะในเกมพรีเมียร์ลีกกันไปนะครับ แล้วก็ฝีเท้าคนนี้ครับไปเข้าตาของสตีฟบรูซครับกุนซือของฮาวในยุคนั้น และก็บรูซนั้นให้เขาคนนี้มาซ้อมกันที่ชุดใหญ่ และก็ได้ลงเล่นในเกมพรีเมียร์ลีกจนได้นะครับในวัยเพียงแค่ 19 ปีเท่านั้น และก็ลงสนามให้กับทีมชุดใหญ่ไป 9 นัด ลงทั้งในเกมพรีเมียร์ลีกและก็เกมคาราบาวครับนะครับ ซึ่งสัมผัสแรกที่เขาได้ลงเล่นนั้น มันเหมือนกับความฝันมากๆครับ ในวัยเด็กเนี่ยเขาวาดฝันเอาไว้นะครับว่าเขาอยากเป็นนักฟุตบอลในลีกสูงสุดของประเทศ อยากเป็นนักฟุตบอลอาชีพ แต่ก็ถูกตราหน้านะครับว่าตัวเล็กแค่นี้ไม่มีทางเป็นนักฟุตบอลอาชีพได้อย่างแน่นอนครับ และเขาก็พยายามมุ่งมั่นเต็มที่นะครับ แต่น่าเสียดายครับว่าในฤดูกาลแรกของเขานั้นทีมตกชั้นนะครับสำหรับฮาวซิตี้ และเขาคนนี้เนี่ยก็สามารถมีส่วนร่วมครับในการทำให้ทีมนั้นเอาชนะมาได้หลากหลายเกมนะครับแต่อย่างที่บอกไปแหละครับว่าถึงจะมีส่วนร่วมก็อย่างเช่นการจัดแอสซิสต์ในเกมคาราบาวครับที่ช่วยทีมนั้นเอาชนะเอ็กเซเตอร์ไปได้3-1แต่สุดท้ายกับฮัลซิตี้เนี่ยจบที่ 18 ของตารางตกมาสู่เดอะแชมเปี้ยนชิพครับแต่ว่าพอตกไปสู่แชมเปี้ยนชิพนะครับเขาคนนี้ก็ยังสู้ต่อไปครับแล้วก็กลายร่างเป็นฟอร์มเทพร่างทองครับโบเว่นคนนี้ยิงประตูอย่างถล่มทลายครับปีแรกตกชั้นลงไปในเดอะแชมเปี้ยนชิพเนี่ยยิงไปถึง15 ประตูทำอีก2แอสซิสต์นะครับแล้วก็ปีต่อมายิงไปถึง 22 ประตูกับอีก5แอสซิสต์แล้วก็จากความยอดเยี่ยมนี่ครับไปเข้าตากุนซือใหม่ป้ายแดงของเวสต์แฮมอย่างเดวิดมอยส์นะครับโดยเดวิดมอยส์นะครับก็เชื่อในตัวของโบเว่นเป็นอย่างมากครับคว้ามาด้วยค่าตัวถึง 21.3 ล้านยูโรในตลาดมกราคม 2020 นะครับแม้ว่าการย้ายปีแรกกับเวสต์แฮมเนี่ยจะเป็นการที่โดนหนีการตกชั้นแต่ว่าโบเว่นคนนี้ครับก็ช่วยทีมได้นะจัดเป็น1ประตูกับอีก4แอสซิสต์และจากวันนั้นนะครับจนมาถึงตอนนี้โบเว่นเนี่ยเล่นให้กับเวสต์แฮมไปแล้วถึง 103 นัดทำไปถึง 27 ประตูกับอีก 23 แอสซิสต์กลายเป็นแข้งที่หลากหลายทีมหมายปองนะครับเชลซีแมนยูลิเวอร์พูลคืออยากได้ตัวไปครับถูกขนานนามว่าคนนี้แหละร็อบเบนแห่งพรีเมียร์ลีกนะครับถึงแม้ว่าจะไม่ปั่นโค้งๆแต่เป็นคนที่ซัดเต็มข้อล่อเต็มแข้งครับแล้วก็ค่าตัวเนี่ยถูกประเมินไปที่ถึง 40 ล้านปอนด์เลยทีเดียวนะครับต้องมารอดูนะครับว่าซัมเมอร์นี้จาร์ร็อดโบเว่นนั้นจะพาเวสต์แฮมไปเตะยูโรปาลีกได้หรือเปล่านะครับเพราะเกมสุดท้ายเนี่ยถ้าทีมคว้า 3 แต้มได้และแมนยูไนเต็ดนั้นไม่สามารถชนะได้เวสต์แฮมจะกลับไปเตะยูโรปาลีกได้อีกครั้งนะครับผมแล้วก็มีข่าวคราวว่าเวสต์แฮมนั้นจะตบรางวัลให้กับโบเว่นคนนี้เพิ่มค่าเหนื่อยเป็น 120,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์กันเลยทีเดียวนะครับผมคิดอย่างไรกับโบเว่นคนนี้ก็ลองคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับชื่นชอบเขาคนนี้หรือเปล่าก็ลองคอมเมนต์มาได้นะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของ StepGuru เรซเบลลาไปก่อนสวัสดีครับ
สมัครใหม่ฟรี 100%ฝาก 100 รับ 200 คืนค่าคอม 0.7 ทุกยอดเล่น ฝากถอนไม่มีขั้นต่ำ เล่นเสียจ่ายครึ่ง @StepGuru